เออกูซื้อในโลนึงอีสีมันจัดการไปให้รถแล้ว
นี่ อืม
ปาดเบิ่งกบเบิ่งกบเบิ่งกบผู้ใดสิเบิ่งกบ
พี่พี่พี่ยายพี่พี่แย่พี่
ปา
นี่แม่นี่แม่แม่
ดผู้ใดอยากกินกบเอาบ่เนี่ย เบิ่งกบดูมีตัวใหญ่บ่เนี่ย
พุ่นน่ะส่วนอยู่พุ่นน่ะเย่เย่เย่ส่วนส่วนอยู่พุ่น
กบกบกบ
มันเฮ็ดดีเด้อเนาะพุ่นน่ะ
นะ
ยุ่มยำยุ่มยำอยู่แม่พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ผู้ใดกินกบผู้ใดอยาก
โอ้ยตัวมันหน่อยตะกี้ละท่าน
เย่เย่อยู่พุ่น
กบผู้ใดอยากกบ
ขายไปหลายเติบเลยจนที่หมดแล้วนี่ขายให้เขา
อืมไม่ว่าเลยอยู่สองอยู่สี่ห้าโลนี่
เออประมาณนี้แหละบ่หอดซ้ำดอกเพราะว่าสองสามโลนี่แหละ
ผู้น่ะปาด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 
เบาเด้
มันเบาแม่กบเลี้ยง
เบามันเก่ากบมันเบา
กบเลี้ยงธรรมชาติ
อืม
ผู้ใดอยากกินกบยกมือ
เลิกแก้ว
จ้าจ้าบ่ได้ยากเลย
ขึ้น
จัดการเอาเด้อ
ยกมือขึ้นยกมือขึ้นพี่น้องเอ้ยนี่
สีเลยสีเลย โถงน้ำก็ นั่นดอกล้างอยู่ลูกสะอาดอยู่มันนั่นสีนั่นซื่อ
เบิ่งกบดูกบเอ้ยก
อันอันอัน เว้ากับบาปเด้อ
บ
ที่ว่าบอกเด้อนี่
กบเอ้
ๆฮะ
ย
อันขอชักโครกนี่
เอาอัน
แปลงอัน แต่ก่อนไปเฮาไปแม่ออกวัด
บ่ออกไอ้สีมันคัดแล้วหั่นนะ
ว่า
จ้ะแต่คัดได้ซ้ำนั่นล่ะนะแต่กินดำก็นั่น
บ่ได้ไปหายากตัวนี้ผู้ใดสิกินเนี่ยผู้ใดสิ
บ่ลูกบ่ได้เสียลูกสร้างในรถเป็นคนเสียแล้วหูยกเสียไป
บ่ล้างอยู่ตัวแม่แม่ก็เป็นคนมีน้ำยานั่นเดียวแม่ก็ล้างอยู่
อยากกบเนี่ย
หูอยู่ว่าเจ้าเป็นคนสะอาดได้สีแล้วก็สะอาด
มันโดนมันโดนลูกอยากเปลี่ยนใหม่อยู่พันมีเงินอย่าเปล่าแม่ถึงเลข
โอ้ยจะว่าอยู่เฮียนหนูหนูก็บ่มีปัญญาใส่
โอ
อืม
เพราะหยังเพราะว่าหนึ่ง
้ยเบิ่งดูกบ
อยากเปลี่ยนชักโครกสร้างก็สิเอาพันหนึ่งค่าสร้าง
อืม แม่นอยู่ค่าสร้างเอาแพงแพง
เพราะว่าเปลี่ยนชักโครกมันของต่ำเนาะ
อืม
ของน้ำสะอาด ก็ต้องเบิ่งยากดอกของน้ำสะอาดบ่สะอาด
อันแม่ล้าง
โอ้ยผู้ใดหนาวบ่นอทางอื่นอุดรคือฮ้อนแท
นั่นแม่อยู่บ้านซื่อๆแม่เว้นแม่ก็ไป้ใส่สีดน้ำยาใส่แม่ก็คัดคัดล้างล้างแล้วก็
แม่น
แม่ก็นั่นแหละแม่บ่มีเวียกเฮ็ดเนาะ